ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับที่ ที่เราจะมาพบกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน เพื่อที่จะมาวิเคราะห์ภาพรวมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์เลยก็คือการตอบคำถามให้สำหรับท่านนักลงทุน นะครับที่สามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook ของไอร่าเราเลยนะครับที่เพจของไอร่า จำกัดมหาชนนะครับบริษัทไอร่าจำกัดมหาชนนะครับเพื่อจะมาตอบคำถามภาพรวม ทิศทางเป็นเช่นไรนะครับซึ่งผมจะดำเนินรายการของเรามีทุกวันนะครับไอร่านะครับแต่ว่าของผมเนี่ยจะรับผิดชอบในวันจันทร์พุธศุกร์นะครับอาทิตย์หนึ่งเราจะเจอกันสามวัน นะครับ เรามาดู ภาพรวมกันก่อนเป็นยังไง อืม นะครับ ภาพรวม ของตลาดก็จะ selective buy เป็นรายตัวมากกว่านะครับภาพรวมๆทรงๆมีเลือกซื้อเป็นรายตัวบวกกันคนละนิดละหน่อย นะครับเรามาดู เอ่อ เมืองนอกก่อนนะเป็นยังไงนะครับ ตลาดต่างประเทศก็ทรงๆนะครับ ลบนิดหน่อย ฮั่งเส็งช่วงนี้เขาจะผันผวนหนักมากนะครับจะลบหนักมากนะครับเป็นผลมาจากการที่ทางอเมริกาจะมีการ ออกกฎหมายถอดหุ้น หุ้นสัญชาติจีนออกให้หมดประมาณนั้นนะครับอาลีบาบาอะไรพวกนั้นด้วยนะครับ ก็เลยส่งผลให้ฮั่งเส็งเนี่ยอย่าเพิ่งไปอิงเขานะครับลง โอ้วันนี้ฟิลิปปินส์ลงนะเป็นไรแป๊บหนึ่งนะครับ อืมฟิลิปปินส์ แย่แล้วฮั่งเส็งเหมือนกัน ฮั่งเส็งนี่โห แต่ไม่ได้เกี่ยวกับ ภาพรวมมันเป็นเรื่องของส่วนตัวกันนะครับ ไม่ได้รวมถึงภาพรวมทั้งระบบนะครับ เมื่อวันศุกร์ฝรั่งซื้อเยอะนะครับ สามพันสี่ร้อย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู น้ำมันก็ค่อยๆซึมลงแล้วนะครับ นะครับก็เริ่ม เริ่ม สงครามเริ่มไม่ค่อยมีอิทธิพลละ มันตื่นเต้นอย่างนี้แหละตลาดจะตื่นเต้นในช่วงแรกๆ ทองคำก็สะท้อนทิศทางนะครับว่า สงครามไม่มีอิทธิพลต่อตลาด เงินตลาดทุนเท่าไหร่แล้วนะครับ รวมถึงราคาน้ำมันด้วย ของตลาดเราเองนะครับ คือตลาดจะเห็นได้ตลาดเปิดแกปไว้นะครับ ตลาดเปิดแกปไว้ที่บริเวณ ตอนลงนะครับกระโดดลงตอนมีสงครามใหม่ๆเนี่ย มันเปิดแกปไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ถึงพัน เปิดจากหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งกระโดดลงมาเหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ตรงนี้เป็นแกป นะครับซึ่งในแง่ทางเทคนิคเนี่ยถ้าหมายความว่า หมายความว่า เรากำลังฟอร์มตัวอยู่ในรูป V shape หมายความว่าเราตกใจในเรื่องของสงคราม แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมัน มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนะครับครับทุกอย่างพอมันสงบ สงครามสงบน่าจะสงบเร็วนะครับเพราะว่า ยูเครนโดน โดนเทโดนหลอกลวงหมดมีสิทธิ์ตลาดมีสิทธิ์ขึ้นทำนิวไฮด้วยนะ อาจจะได้พันหกพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะครับหมายถึงว่าตรงนี้ไปใครขายไปก็ตก หมูไปเลยแล้วก็ตีขึ้นกลับขึ้นไปเลย นะครับ พอดูแล้ว คงไม่นาน สงครามนี้น่าจะจบ ตลาดมีทิศทางมีความหวังว่าจะขึ้นต่อนะครับ ท่านเพื่อนนักลงทุน เข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ นะครับ ตลาดกลับมา เทคนิคส่วนตัวส่งสัญญาณให้ทดลองอีกแล้วนะครับ ค่อนข้างคึกมากเลย ถ้าผิดปิดหนึ่งหกเจ็ดศูนย์ได้คือปิดเหนือ ขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ได้ก็ ก็น่าจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูทรงแล้วคึกมาก นะครับมี เดี๋ยวเรามาดูคำถาม ท่านผู้ชมยังสามารถส่งคำถามเข้ามาได้นะครับยังยังเช้าอยู่ยังมีเวลาเหลืออยู่พอสมควรเยอะเลยแหละ เพิ่งจะสิบโมง สิบโมงสิบเอ็ดนาทีเอง นะครับคุณ กันวลินเหรอถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ น้องเมย์สวัสดีค่ะ ถาม ไอ วี แอล กับเจมส์ ไอ วี แอล ถามทุกวันเลยน้องเมย์ตอบไม่เหมือนเดิม อืม ยังไม่ชัด ว่าจบขาลงหรือยัง ยังไม่มี reversal pattern นะครับ ไอ ไอ ยังไม่บอกบายเลย หยุดลงชั่วคราวนะครับแต่ จะตีกลับเป็นขาขึ้นไหมยังไม่มีสัญญาณขนาดนั้น เจ เอ็ม ที อันนี้ก็เป็นชนแนวต้านแล้วไม่เริ่มเริ่มย่อเริ่ม เริ่ม เริ่มลงนะครับเพื่อเป็นจังหวะให้ take profit มากกว่า นะครับเพราะแนวรับใหญ่ๆเลยก็อยู่ หกสิบบาท หกสิบบาทประมาณนั้นนะครับ อ่านว่าอะไรอ่ะคุณขวัญเหรอสวัสดีค่ะ คุณ ชัยรัตน์สวัสดีครับ ส่งคำถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวตอนท้ายๆมาพร้อมกันอีกตอบไม่ทันอีก คุณนริตาถาม สวัสดี ไม่ดีเลย อันนี้ก็ถามคำถามเดิมนะ วัดให้เลยนะกันจะได้ไม่ต้องถามบ่อย ลงได้เท่าไหร่ สี่สิบแปดบาทห้าสิบนะครับ คุณสาครครับสวัสดีครับแฟนพันธุ์แท้ คุณชาญชัย สวัสดีครับ เอส ห้าสิบ ฝั่งรองครับ จะไปแล้วเนี่ย ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ปืดเลยนะครับปืดเลย หวังอีกยี่สิบจุดเลยนะครับ จริงๆเทรดแต่ทีเฟกอย่างเดียวเลย เรามาตั้งชมรมเทรดกันเนี่ยไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์หุ้นรายตัวเสียเวลา ดูตัวเดียวเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเจ้าไม่ต้องกลัวอะไรด้วยไม่ต้องกลัวฝรั่งไม่ต้องกลัวกองทุน fair fair game เป็นเกมที่แบบ เปิดหน้าชกกันเลยอืม ไม่มีอาวุธลับไม่มีอะไรทั้งสิ้น เล่นง่ายกว่าเยอะ คุณ กันวลินเหรอครับขามเคแบงค์ พิมพ์ภาษาไทยมาก็ได้นะชื่อ เนี่ยไอไอเริ่มสวย อืม ซื้อได้นะดูทรงแล้ว เพิ่งจะมาบอกสวยวันนี้เออไอไอสวยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ขอ พัดเทนเธอหน่อย ไม่ใช่ การเขียน trend line เนี่ยเป็นศิลปะ ชั้นสูงเลยนะครับ เรามาหัดลองเขียนกัน แนะนำถ้าเป็นแฟนประจำทุกวันนะเปิดคอมไปด้วยแล้วก็ตีเส้นพร้อมกันเนี่ย เพราะผมไม่ได้ save ไว้ผมจะตีสดๆ ไม่ใช่ เส้นนี้ใช่ อืม แนวต้านแรกของ KBank หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับถ้าเบรกได้ target แรกจะอยู่ target แรกจะอยู่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ ตรงนี้ก็ทยอยซื้อได้นะครับ คุณหน่อยอยู่ไหนเอ่ย คุณน้อย <laughs> คุณวลินถูกนะครับ กันวลินหรือคุณวลิน อุ้ยจำผิดอีก คุณคุณคุณวลิน คุณจิราพรถาม บี แอล เอ บี แอล เอ ก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ มัน มาหลุดเกาะลงมาแล้วอ่ะ อืม อันนี้อาจจะแค่ rebound ขึ้นมาทดสอบแล้ว น่าจะเป็นขาลงไปแล้วนะครับ จีมา ก็ sideway นะครับ ข้างบนก็แนวต้านอยู่ประมาณ ห้าสิบหกบาทห้าสิบ คุณขวัญ ถาม เค ที บี ครับแนวต้านก็อยู่ประมาณ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ เค ที บี ไซด์เวย์นะครับ แนวรับก็ สิบสาม สิบสาม สี่ สิบสาม สอง แถวๆนี้นะครับ ทิสโก้ ทิสโก้มันเป็น sideway ไปแล้วนะ เป็นหุ้นไม่ใช่ เป็น defensive stock ไปแล้วนะ เดี๋ยวรอสักครู่ กราฟช้า เปิดใหม่ดีกว่า เน็ตมีอะไรบ้าง จะรอสักครู่นะครับ อ๋อ บี ดี เอ็ม เอส ลืม บี ดี เอ็ม เอส นี่รู้สึกจะออก ผมจะออก paper สองวันติดเลยนะ ให้ซื้อ นะครับ ระหว่างรอกราฟ คือ บี ดี เอ็ม เอส นี่ ได้ประโยชน์นะครับ จากการที่ การเชื่อมสัมพันธ์ทางการทูตกันกับซาอุนะครับ นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็กำลังรวยเลยนะครับ เศรษฐีน้ำมัน นะครับ และน่าจะส่ง น่าจะ แล้วเป็น target group ของกลุ่มของลงลง ของตัว บี ดี เอ็ม เอส เลยนะครับ Target Group นะครับ เอ๊ะ เน็ตเป็นไร ทำไมมันช้าจัง ก็มองเป้าหมายสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส น่าจะขึ้นไปได้ถึง หกสิบแปด เอ่อ ห้าสิบแปด บาทนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทาง เอส เอส ไม่ทราบเกิดอะไรขึ้น เปิดไม่ได้ เอาได้ละ อืม โอเค โอเค เมื่อกี้ถามถึง บี ดี เอ็ม เอส นะครับ เน็ตเป็นอะไรช้าจัง โอเค อ๋อ ไม่ใช่ น่าขึ้นไป ยี่สิบแปด ไม่ใช่ ห้าสิบแปด ยี่สิบแปด นะครับ อีกท่านถามทิสโก้มานะครับ ก็เป็น defensive stock ไปแล้วนะครับ นี่เห็นได้ว่าตลาดสวิงร้อยกว่าจุดเขาไม่ได้ขึ้นไม่ลงเลยนะครับ แนวต้านก็อยู่ เก้าสิบเก้า ห้าสิบ ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ แนวรับก็ ถ้าแนวรับปกติก็ เก้าสิบเจ็ด จะเห็นได้ว่าไม่มีแกปให้เล่นเลยนะครับ ถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อเอาปันผล คุณ ถามแบม แบมก็ไซด์เวย์นะครับ ขึ้นไปก็แนวต้านเยอะเหมือนกันแถวๆยี่สิบสอง ซี พี เอฟ ผมยังกังวลเรื่องเรื่องเรื่อง ที่กระทบทุกคนเป็นนั่งมัวแต่มองว่าตัวราคาน้ำมัน แต่ตัวถั่วเหลืองเนี่ยซึ่งเป็นเป็น เป็นวัตถุดิบค่าอาหารสัตว์นะครับมันขึ้นนะครับเพราะว่ายูเครนกับรัสเซียเขาเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ ของโลกเลยนะครับเพราะนั้นตอนนี้อาจจะไม่ยังไม่กระทบแต่ ผมว่าขายขายเปลี่ยนตัวไปก่อนดีกว่าเพราะว่า ตอนนี้โอเคเขายังใช้สต็อกเดิมอยู่แต่ มันจะหมดพอ ระยะถัดไป quarter ถัดไปเนี่ยมันต้องต้องซื้อเพิ่ม ซึ่งมันก็จะซื้อได้แพงนะครับ คุณวรัญชนันท์ ไอ้น็อก ไม่ไม่มีความเห็นนะตัวเนี้ย คุณมีเจ้า โอ้จะมีความเห็นได้ละมีดาบปักวิญญาณจบแล้วนะครับ คุณวันนี้แชร์แล้วครับขอบคุณนะครับ คุณชาติชัยครับเทรดทีเฟกอย่างเดียวจริงๆมันง่ายนะแต่คนมองว่ามันเป็นความเสี่ยง ก็คือก็พยายามจบในวัน ถือถือ เล่นเร็วๆจบในวันผมว่ามันโอเคกว่าโอเคกว่าเลยนะ แล้วไม่จำเป็นต้องเล่นทุกวันเล่นเฉพาะวันที่มั่น มั่นใจ นะครับ เนี่ยวันนี้มันบอก แบงค์มาแล้วอืม ยี่สิบหกแล้วเหรอ จ่าฝูงคุณณรงค์ศักดิ์วันนี้จ่าฝูงก็คือ K-Bank ครับวันนี้ เด่นเลยนะครับ ซื้อเด่นชัด วันนี้เน็ตช้าช้า คุณปัสมนสวัสดีครับ ต้องเร็วนะมันจะหมด ปิดแก๊ปไปแล้วนะครับร้อยสี่ ทีเฟก ลองได้เลยนะครับเต็มพอร์ตอืม บี บี แอล บี บี แอล ก็น่าซื้อครับ แนวต้านก็มาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ที ที บี แบงก์กลับมาแล้ว ที พี บี ก็น่าซื้อ แล้ว ที ที บี เฉยๆเอาสามแบงก์ใหญ่ก่อนนะครับ เอาสองตัวนะครับ บี บี แอล กับ K-Bank เอส ซี บี เอส ซี บี ไม่สวยไม่เข้าใจ ปันผลและหมดเสน่ห์ละ <laughs> คุณปัญญา ทับทำไมตลาดจะกลับมาแล้ว เลยหยุดช่วงทับมือแล้วนะครับโอเค ตอบคำถามครบแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว เน็ตมัน เป็นอะไรไม่รู้ ไม่ค่อยดี งั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ